ต้องทำนะถ้าอยากพ้นทุกข์จริงๆต้องทำ ใช่ไหมเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้กินหรอกนะนี่พูดเต็มปากเลยนะเพราะทดสอบมาแล้วนะ ต้องทำในรูปแบบ วันไหนจิตฟุ้งซ่านทำความสงบเข้ามา วันไหนจิตสงบพอสมควรแล้วนะนั่งอ่านจิตใจตัวเองไป มันปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์รู้ทันมันเรื่อยๆไป รู้ทันความปรุงแต่งของจิตรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตนะ เนี่ยฝึกอยู่อย่างนี้นะไม่นานก็ชำนาญ หลวงพ่อดูอยู่สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยจิตขยับเขยื้อนอะไรนี่มองเห็นหมดละปรุงอะไรก็เห็นนะ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าสนามรบจริงละ สนามรบจริงๆของนักปฏิบัติไม่ใช่ห้องกรรมฐาน สนามรบจริงๆของเรา คือชีวิตจริงๆของเรานี่แหละ นะชีวิตของเราในปัจจุบันนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยจะเก่งเฉพาะทำในรูปแบบนะยังไม่พอการทำในรูปแบบนะเหมือนการซ้อมมวยอ่ะ ซ้อมอยู่ในค่ายซ้อมยังไม่เคยขึ้นชกเนี่ย พอขึ้นชกอาจจะเมาหมัดไปเลยก็ได้นะ งั้นเราต้องซ้อมให้ดีแล้วเราก็มาขึ้นชก เวทีจริงๆก็คือโลกข้างนอกเนี้ย มาปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนะ ตรงนี้สำคัญมากนะ ถ้าเราเก่งเฉพาะในห้องกรรมฐานนะไม่ได้กินหรอก เพราะชีวิตส่วนใหญ่เราอยู่ข้างนอกห้องกรรมฐานนะ งั้นเราต้องมาฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันให้ได้นะ วิธีเจริญสติในชีวิตประจำวัน ทำยังไง พอตาเรามองเห็นจิตเราเปลี่ยนแปลงเรารู้ทัน เนี่ยทำไมเรารู้ทันได้เพราะเราเคยซ้อมรู้มาแล้วนะเคยซ้อมรู้ความปรุงแต่งความเปลี่ยนแปลงของจิตมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเรามาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยพอตาเราเห็นรูป จิตใจเราเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลเราจะรู้อัตโนมัตินะไม่ได้เจตนารู้เลยมันรู้ขึ้นมาเอง เวลาหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสนะ จิตใจเราปรุงแต่งปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาเราจะรู้ทัน ทำไมรู้ทันได้เพราะเราซ้อมรู้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นการทำในรูปแบบนะคือการซ้อมที่จะรู้เท่าทัน จิตใจของตัวเอง นะต้องทำนะพยายามทำเข้า ไม่ใช่ทำวันละครั้งนะ อาจจะว่างๆตอนค่ำนะมีเวลาเยอะก็ทำเยอะหน่อย เวลากลางวันเงี้ยสมมติเราขึ้นรถไฟฟ้าระหว่างขึ้นรถไฟฟ้านะมีเวลา5 นาที10 นาที นะเราก็ทำกรรมฐานของเราไปนะจะหายใจพุทโธอะไรก็ทำไปเถอะนะแล้วก็คอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ นะพอจิตเรา ฝึกเรื่อยๆนะหัดรู้ทันจิตเรื่อยๆนะ มันจะรู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรียกว่าสติเราจะไวขึ้นไว